การสัมภาษณ์ที่ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามเมืองบนหลังม้า กับรองประธานเลสเตอร์ซิตี้กับเป้าหมายสุดสำคัญ ดันเด็กไทยให้ได้เล่นบอลอาชีพใน English Premier League เมื่อประมาณเกือบครึ่งปีที่แล้วเนี่ยทางด้านของเลสเตอร์ได้มีโครงการเอาเด็กไทยที่เก่งที่สุดอายุประมาณ สิบหกเลยนะฮะ คุณบอกผมว่าในอนาคตอันใกล้เด็กเหล่านี้จะสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกกลุ่มแรกที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีก
ถ้าเกิดไม่เป็นอย่างนั้นเราก็คงไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับ เพราะจริงๆเราตั้งใจทำให้ให้บอลไทยเนี่ยดีขึ้น และกลุ่มเด็กที่พวกนี้ที่มาเนี่ยโค้ชในอังกฤษหลายๆคนก็เริ่มสนใจว่าเฮ้ยเด็กพวกนี้มันมาจากไหน
เอาไหม อ่า
ซึ่งไม่มีใครเห็นแล้วมันเด็กไทยล้วนๆเลยแมวมองหลายคนมีมาถามที่คลับนะครับว่าว่าเด็กหลายๆคนคือใครโค้ชบางคนบอกว่าถ้าเกิดเป็นคนอังกฤษก็คงเซ็นสัญญาไปแล้ว
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆทั้งในไทยและทั้งในอังกฤษ
อันดับแรกขอขอบคุณแฟนทุกคนนะครับอย่างแฟนบอลประเทศไทยเนี่ยผมได้ยินมาเยอะแล้วคนเนี่ยส่งผ่านมาบอกเยอะว่า
ครับ
เอาใจช่วยนะอย่าตกชั้นนะ
หลังจากที่ทีมอยู่รอดเนี่ยต้องยอมรับว่าผู้เล่นในทีมดังขึ้นเยอะนะฮะ
ครับ
แคสเปอร์ชไมเคิลมีข่าวลิเวอร์พูลสนใจนะฮะ
ครับ
ส่วนทางด้านแบ็กซ้ายตัวจี๊ดเนี่ยเจฟฟรีย์ชลุปมีข่าวว่าอาร์เซนอลจะทุ่มมากกว่าสามร้อยล้านบาท แล้วที่หนักขึ้นไปอีกก็คือกองหน้าอย่างเจมี่วาร์ดี้พันกว่าล้าน สามคนนี้จะรั้งยังไงให้เขาอยู่ต่อ
ทีมอย่างเราไม่ได้เป็นทีมขายแล้วก็ซื้อใหม่ขายแล้วก็ซื้อใหม่ยังไม่ใช่เพราะเราเป็นทีมที่เราต้องการสร้างความสามารถของนักเตะให้ให้อยู่กับเราแล้วสร้างความสำเร็จไปด้วยกันซึ่งนักเตะทุกคนทราบอย่างแคสเปอร์ชไมเคิลเนี่ยเขารู้ว่าโอกาสที่เขาเล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยแทบจะไม่มีช่วงหนึ่งตอนนี้ก็มีชื่อเสียงเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะลืมบุญคุณเราตรงนี้เจฟฟรีย์ชลับนี่ไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าเป็น
อ่า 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 อืม อ่า
academy ที่ผมปั้นตั้งแต่วันแรก
อ๋อเป็นเด็กเยาวชน
คนนี้สำคัญมากกับทีม
เออ
อนาคตเขาจะเล่น first team นะแล้วก็เป็นไปจริงเจมี่วาร์ดี้เนี่ยเขาคุยกับผมหลายครั้งว่าเขาจะทำทุกอย่างให้คลับนี้สำเร็จเขาบอกว่า you ไปดึง I มาจากแบบเหมือนสลัมด้วยซ้ำอ่ะ แล้วมาปั้นเขาเป็นเพชรอ่ะแล้วเขาจะทิ้งคลับได้ยังไง
นี่แหละครับจิ้งจอกสยามสไตล์การไม่ยอมแพ้คือกุญแจสู่ความสำเร็จและหากใครอยากชมทุกช็อตเด็ดที่ผมไปเก็บมาจากอังกฤษนะครับวันอาทิตย์นี้บ่ายโมงห้ามพลาดแชมป์จัดไปทางช่อง สาม Family ช่อง สิบสาม หรือ ยี่สิบสาม